หยุดลงที่ใจและดับลงที่ใจเท่านั้น ตราบใดที่เราวิ่งวุ่นไปปฏิบัติธรรมที่ตรงนั้นไปปฏิบัติธรรมที่ตรงนี้ ก็คือไปเพื่อหากิเลสตัณหาเข้าสู่ตนเอง เข้าสู่ใจตนเองเท่านั้น ไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้พึ่งใจ หรือพึ่งจิตตนเองได้ เมื่อใดที่กลับมาหยุดดูจิตดูใจตัวเอง ไม่ต้องไปที่ไหนสังเกตดูการปฏิบัติ ทำลายกิเลสของใจได้ ก็จะเป็นการเดินทางด้วยความก้าวหน้า เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ จงหยุดดูใจตัวเอง พยายามหา น้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ดื่มด้วยตนเอง การออกไปแสวงหาที่อื่น ก็จะได้ดื่มเพียงน้ำหวานน้ำส้มน้ำผลไม้ไปวันๆเท่านั้น ที่ใดมีคนหมู่มากย่อมทำให้จิตไม่สงบ ได้ดื่มน้ำที่ไม่สะอาด เพียงพอ สำรวจดูว่าปล่อยวางขันธ์ห้าได้กี่ขันธ์แล้ว หนึ่ง รูปขันธ์ ยังมีการแต่งเนื้อแต่งตัวอวดความสวยความงามอยู่หรือเปล่า ยอมเป็นผ้าเช็ดเท้าได้หรือเปล่า ผู้ใดอยากจะให้คนชมว่า ยังหนุ่มยังสาว ยังแข็งแรงอยู่นั่นแหละท่านยังไม่ยอม เพื่อที่จะเดินเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ ยังทรงไว้ถึงความสวยความงามของตนเองอยู่เสมอเสมอ สอง สำรวจดูว่าเราปล่อยวางเวทนาขันธ์ได้แล้วหรือยัง ความเจ็บความปวด ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความสุขความทุกข์ความยินดีหรือไม่ยินดี ในจิตใจของเรานั้นได้ยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานหรือเปล่า หรือว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราสามารถปล่อยวางมันไปได้ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เห็นเป็นไปตามธรรมชาติ สาม สัญญาขันธ์ พิจารณาให้รู้ เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เป็นการเกิดขึ้นของของเก่า ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต และเคยหลงมาแล้วในอดีต เมื่อมันเกิดขึ้นมาอีก เราก็จะหลงมันอีก อยู่เหลือ หลงยึดมั่นของเก่าหลงกินของเก่า เราจะไม่เบื่อหน่ายในสิ่งเดิมๆเหล่านี้แล้วเหรอ ควรที่จะปล่อยวางมันไปเสียเถิด ในภพในชาตินี้ อย่าหลงมันอีกต่อไปเลย ชาตินี้ให้เราฉลาด ให้เราเป็นคนฉลาดขึ้นมาบ้างเถิด อย่าหลงของเก่ากินของเก่าต่อไปอีกเลย ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วได้แค่นั้นแหละหลงไปก็ได้แค่นั้นแหละ แค่ที่ผ่านมาแล้วนั่นแหละ สี่ สังขารขันธ์ พิจารณาให้เห็นถึงความนึกความคิดของเราได้ประโยชน์อะไรกับมันไปบ้าง ที่เรานึกเราคิดฟุ้งซ่านอยู่ทุกวี่ทุกวัน มันได้ทองคำขึ้นมาไหม มันได้เป็นเทวดาขึ้นมาหรือเปล่า มีแต่นำความทุกข์มาสู่เราเท่านั้นเอง เพราะ มันไปไปสร้างการเกิดของขันธ์ในให้เกิดขึ้น มีแต่ขันธ์นอกหยาบๆอยู่นี่ก็ทุกข์กับมันเหลือทนแล้ว ปล่อยวางมันไปเสียเถิด เมื่อมันคิดมาเมื่อใดจงรู้ เท่า รู้ที่ว่ามันกำลังสร้างความทุกข์ให้เรา เมื่อเรารู้ทันมันแล้ว มันจะไม่ยอมคิดอีกต่อไป ห้า วิญญาณขันธ์ การรับรู้ต่างๆด้วยตาหูจมูกลิ้นกายและใจ รับรู้ด้วยจิตวิญญาณ คือผู้รู้หรือจิตที่เข้ามารวมอยู่กับวิญญาณขันธ์ เรียกจิตวิญญาณ เป็นจุดต่อมศูนย์รวมแห่งการรับรู้ทั้งหลาย รับรู้ในช่องทาง ต่างๆแล้วมันทำให้เราได้อะไรเกิดขึ้นมาบ้าง เราได้เป็นทองคำ กับการรับรู้ในสิ่งต่างๆนั้นหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วรู้แล้วทางไหนก็ทำให้เราเป็นทุกข์ทั้งสิ้น เราควรที่จะปล่อยวางการรับรู้ในช่องทางต่างๆให้หมด ถ้าจะปล่อยให้หมด สิ้นได้นั้น ต้องไปปล่อยวางที่ต้นกำเนิดแห่งการรับรู้นั้นเสีย คือจิตวิญญาณ เมื่อปล่อยวางจิตวิญญาณได้ก็แสดงว่าเราปล่อยวางได้ทั้งจิต และวิญญาณในขันธ์ห้าได้ ตลอดทั้งขันธ์ทั้งสี่ที่ปล่อยวางมาแล้ว นั้นได้ ก็จะไม่เหลืออะไรอีกเลย มีแต่ธาตุรู้ที่อยู่ในธรรมชาติอันว่างเปล่าเท่านั้น ไม่มีสิ่งใด มีอยู่ ไม่มีสิ่งใดที่จะไม่เที่ยง และไม่มีสิ่งใดที่เป็นอนัตตา ที่จะทำให้เราเป็นทุกข์อีกต่อไป ขออวยพร